สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับพี่น้องทุกคนเช้าขึ้นนะครับ เราบันทึกไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มาเจอกับพี่น้องทุกคนตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มานาประจำวันเช่นเดิมนะครับ ถ้าพี่น้องไม่มีคู่มือมานานะครับ สามารถที่จะแจ้งที่ผมได้นะครับ หรือว่าที่คริสตจักรได้ เพื่อที่เราจะได้ขอสมัครนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยเหลือพันธกิจมานาประจำวันที่เป็นพระพรกับเราทุกคนนะครับ มานาประจำวันวันนี้นำเราอยู่ในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด นะครับ มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบ ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ครั้นเวลาเช้าเมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกได้ผ่านที่นั่นไป ก็ได้เห็นมะเดื่อต้นนั้นเหี่ยวแห้งไปจนถึงราก ฝ่ายเปโตรระลึกขึ้นได้จึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้าขอทอดพระเนตรต้นมะเดื่อที่พระองค์ได้สาปไว้นั้นก็เหี่ยวแห้งไปแล้ว พระเยซูจึงตรัสตอบเหล่าสาวกว่าจงเชื่อในพระเจ้าเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเล และมิได้สงสัยในใจแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้น เมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดจงยกโทษให้ผู้นั้นเสีย เพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะโปรดยกความผิดของท่านด้วย คำถาม สี่ ข้อนะครับ ที่เราใช้ในการใคร่ครวญคิด แล้วก็เหมือนย่อยเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ คำถามข้อแรกนะครับ คือเรามีข้ออะไรบ้างที่แตะใจนะครับ มีข้อความไหน มีข้อไหน หรือตอนนี้หนุนใจเราอย่างไร แตะใจเราอย่างไรนะครับ สำหรับผมนี้นะครับ เป็นข้อสงสัยด้วยนะครับ เหมือนคนละเรื่องกันเลยนะครับ ที่พระเยซูกล่าวถึงนะครับ จากตอนแรกพูดถึงเรื่องความเชื่อ แล้วเมื่ออธิษฐานนะครับ ว่าความเชื่อทำให้เคลื่อนย้ายแม้แต่ภูเขาได้นะครับ ทำไมพระเยซูจบลงด้วยการพูดเรื่องการให้อภัยนะครับ มันเกี่ยวยังไงนะครับ ความเชื่อเกี่ยวยังไงกับการอธิษฐานและการให้อภัย สิ่งที่ผมได้รับเมื่อคิดใคร่ครวญตอนนี้นะครับ คือความเชื่อนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ช่วงนี้มานานำเราหลายหัวข้อนะ เรื่องการอธิษฐานนะครับ และเรื่องการให้อภัยนะครับ ไม่รู้ว่าสำหรับผมเองหรือสำหรับพี่น้องนะ หรือว่าสำหรับคนที่อ่านมานาเป็นประจำ พระเจ้าต้องการจะสอนอะไรเรา ความเชื่อนะครับ คือการไว้วางใจในพระเจ้าที่เราได้เพิ่งได้คิดถึงเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ใจมานาว่าเรากับพระเจ้าเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันไหมนะครับ ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพระเจ้านะครับ ไม่ได้เป็นพ่อลูกพระเจ้าไม่ได้เป็นพระบิดาของเราที่ไว้วางใจ เราคงไม่อธิษฐาน เราคงไม่มีความเชื่อในพระองค์นะครับ เมื่อคิดถึงอย่างนี้นะครับ เราเห็นนะว่า การที่เราให้อภัยคนอื่นได้เนี่ย แม้ว่าเขาทำผิดกับเรานะเรากำลังเชื่อในส่วนดีของเขา เราวางใจเขาว่าถ้าเราให้โอกาสเขาเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ เขาจะไม่ทำผิดต่อเราอีก และถ้าเราถูกกระทำหรือว่าเขาทำผิดต่อเราอีก เราก็ยังไม่ถือโทษเขาเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าให้อภัยเรามากกว่าที่เราจะยกโทษให้คนอื่นได้ นี่เป็นข้อประทับใจของผมนะครับพี่น้องประทับใจอย่างไรลองมาแบ่งแบ่งปันกันนะครับเพื่อที่พี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรด้วยกันด้วย ครับ คำถามข้อที่สองนะครับเกี่ยวข้องกับลักษณะของพระเจ้าที่เราเห็นในตอนนี้ พระเจ้าเปิดเผยพระองค์เองอย่างชัดเจนที่สุดนะครับผ่านพระเยซูคริสต์ เราเห็นได้นะครับว่า พระเยซูบอกนะครับและยืนยันกับเราว่าพระเจ้าทรงมีฤทธิ์ และมีอำนาจนะครับที่จะตอบคำอธิษฐานเราได้จริงเห็นได้จากคำอธิษฐานของพระเยซูเองนะครับ พระเยซูสั่งต้นมะเดื่อให้แห้งเหี่ยวไป บทบริบทก่อนหน้านี้ต้นมะเดื่อนั้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของอิสราเอลนะครับที่ไม่เกิดผล พระเยซูจึงสาปมันนะครับแล้วมันก็เหี่ยวไปเลย เช่นเดียวกันกับการห้ามพายุเช่นเดียวกันการรักษาโรคนะครับพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่จะตอบคำอธิษฐานเราได้จริง อย่าอ่อนละอาในการไว้วางใจพระเจ้าในการอธิษฐานนะครับและไว้วางใจพระองค์ด้วยกัน เราเห็นด้วยนะครับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกพระเจ้าจึงมีอำนาจเหนือธรรมชาติและสรรพสิ่งได้ หลายคนบอกว่าเนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นจริงได้ไงอธิษฐานแล้วภูเขาจะเลื่อนไปลงทะเลมันดูเป็นไปไม่ได้เลย ใช่ครับเป็นไปไม่ได้ครับแต่ถ้าเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วทำให้เราขาดความเชื่อนะเราจะเชื่อวางใจได้ไงว่าพระเจ้าของเราบอกว่าพระองค์ทรงสร้างโลกภายในหกวัน และพระองค์ทรงสร้างโลกด้วยการตรัส แล้วโลกเกิดขึ้นมา แล้วเราจะเชื่อได้ยังไงว่า พระเยซูตาย และพระเจ้าทรงชุบให้เป็นขึ้นจากตาย สามารถให้เราไว้วางใจและมีชีวิตใหม่ได้อันนี้ต้องอาศัยความเชื่อนะครับเราจึงเห็นความสัมพันธ์นะครับของความเชื่อของการอธิษฐาน นี่เป็นลักษณะของพระเจ้าที่เห็นจากตอนนี้นะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นำเราให้เห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้างครับ ลักษณะของมนุษย์ที่เราเห็นนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับอีกข้อหนึ่งที่ประทับใจในตอนนี้คือข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับฝ่ายเปโตรระลึกขึ้นได้แล้วจึงทูลพระองค์ นะครับ ผมเป็นคนขี้ลืมนะครับไม่รู้ว่าพี่น้องทุกคนขี้ลืมหรือเปล่านะครับ ผมเลยเขียนวันนี้นะครับว่าเราควรระลึก และสำคัญวันนั้นคือบันทึกนะครับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทำ ไม่งั้นเราจะลืมนะครับขอบคุณพระเจ้าที่เปโตรคิดได้ไม่งั้นต้นไม้ที่เขาเดินผ่านจะเป็นต้นไม้แห้งเหี่ยวที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่พอเขาคิดขึ้นได้ว่าวันก่อนหน้านั้นพระองค์สาปไว้ให้มันเหี่ยวแห้งไปแล้ววันนี้มาแล้วมันเหี่ยวแห้งแล้วจริงๆถ้าเราไม่เคยบันทึกเลยว่าพระเจ้าทำอะไร เราขาดประสบการณ์กับพระเจ้านะครับแล้วเราอาจจะคิดว่าพระเจ้าไม่เคยทำอะไรเพื่อเราเลยแต่เมื่อเราย้อนกลับไปนับพระพรนับพระคุณของพระเจ้ามีมากมายในชีวิตของเรานะครับ อย่างที่สองที่ผมเห็นที่เป็นลักษณะของมนุษย์นะครับคือ เรามักจะขาดความเชื่อและสงสัยนะครับ เราต้องการเห็นหลักฐานเราต้องการคำยืนยัน ขอพระเจ้าขยายความเชื่อของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้นนะครับ และเช่นเดียวกันเมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าจะให้หัวใจใหม่ที่เราจะ รักและให้โอกาสคนอื่น มีความเชื่อและไม่สงสัยในผู้อื่นเหมือนกันนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเปลี่ยนเราจากภายในให้ไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจแม้ขนาดสร้างโลกได้ครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ วันนี้พระคัมภีร์ตอนนี้จากมาระโกเป็นพระพรอย่างไรบ้างนะครับอย่าลืมบันทึกไว้ เดี๋ยวลืมนะครับเพื่อให้เราระลึกไว้ภายหลัง อย่างน้อยผม ทำบันทึกไว้แล้วผมก็ได้จดทุกวัน ผมได้มีหลักฐานทุกวันเลยว่านี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจผมในวันนี้ในแต่ละวันนะครับพี่น้องจะบันทึกอย่างไรพี่น้องจะเอาไปบอกกับใครนะครับอย่าเก็บไว้กับตัวคนเดียว วันนี้ให้เราได้มีโอกาสอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคำยืนยันของพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ให้เราไว้วางใจและเชื่อพึ่งพาในพระองค์ ให้เรามีความเชื่อพระเจ้าถึงขนาดที่จะสั่งภูเขาให้ลงไปในทะเลเราจะไม่สงสัย ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีความเชื่อแบบนั้นที่จะเป็นความเชื่อไว้วางใจในพระองค์ ที่จะรู้พระเจ้าว่าพระองค์ที่เป็นพระบิดาของเราทรงฟังคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าช่วยเราเช่นเดียวกันพระเจ้าขณะที่เราอธิษฐานเราจะคิดขึ้นได้ว่ามีหลายคนมีหลายสิ่งที่เราทำผิดไป ขอพระเจ้าทรงยกโทษให้อภัยแก่เรา ขอพระเจ้าทรงช่วยเราพระเจ้าที่จะมีหัวใจแห่งการให้อภัยในการยกโทษคนอื่นที่ทำผิดต่อเราเช่นเดียวกัน ขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนเราในวันนี้เกี่ยวกับการอธิษฐาน เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับในวันนี้ขอให้เป็นวันแห่งพระพรสำหรับทุกคนนะครับสวัสดีครับ